สวัสดีจ้า วันนี้ลมแรงมากค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตัดกะหล่ำปลีนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวมาตัดกันนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นแมกโนเลียนะคะ ลมแรงจริงๆค่ะวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดนะคะ ก็เลยมาตัดกะหล่ำปลีอันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จ้า นี่จ้า ตัดไปก่อนหนึ่งนะคะ ตัด อันนี้ยังไม่เต็มที่นะคะ นี่ก็ยังจ้ะ อันนี้ก็ยังได้แค่อันเดียวนะคะ นี่จ้าผลผลิตของเราได้แล้ว ไปดูมะเขือเทศกันนะคะ เอาอีกแล้วกระต่ายน้อย นี่นะคะ สงสัยเมื่อคืนแน่เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูมะเขือเทศกันนะคะ เห็นแดงๆตรงนี้ลูกหนึ่งนู่นค่ะ เห็นไหมคะ เก็บเลยค่ะ ก่อนที่กระต่ายจะมาจัดการนะคะลูกใหญ่มากค่ะ แตงกวายังไม่ใหญ่นะคะ อันที่ใหญ่ๆเราเก็บไปหมดแล้วเนาะจ้ะ นี่กำลังเริ่มนะคะอุ้ยไหนเนาะเมื่อวานเห็นอยู่ตรงนี้ตั้งหลายลูก อย่าบอกนะคะว่ากระต่ายจัดการไปแล้วโอ้ยไม่เห็นเลยทางนี้ โอ้ยนี่ค่ะอีกลูกหนึ่งอีกสองลูกค่ะ งามงามงามจ้ะ นี่จ้า เรามาเก็บผักกันนะคะ ได้กะหล่ำปลีกับมะเขือเทศ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Thank you so much for everyone come watching my channel. Thank you so much. See you next time. Bye bye.